วัย you ก็คงแบบปัญญาอ่อนกลัวเลยก็คบแม่งเลยคบแม่งเลย commit เลยแต่เขาแบบโอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันแบบมันพังมาหลายรอบอะ you อยากทราบไหมฮะก่อนที่ผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยจะเปิดใจยอมตกลงปลงใจหรือยอม commit กับผู้หญิงสักคนหนึ่งเขาคิดอะไรอยู่ในใจสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายใครต้องการจะติดต่อผมนะฮะนัดเวลาปรึกษาทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลสามารถติดต่อได้ผ่านทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพวิดีโอคอลนะฮะซึ่งมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยอยากจะเปิดใจคบกับผู้ชายรุ่นใหญ่หน่อยที่เราเรียกว่าลุงแล้วเธอก็อายุน้อยแล้วเธออยากรู้ว่าคุณลุงคิดยังไง ยิ่งประสบการณ์ชีวิตเยอะความกลัวจะเยอะพวกวัย you ไม่กลัวอะไรหรอกเป็นวัย you ก็คงแบบปัญญาอ่อนกลัวเลยก็คบแม่งเลยคบแม่งเลย commit เลยแต่เขาแบบโอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันแบบมันพังมาหลายรอบอะ you คือในความหมายของความไม่นิ่งก็คือพร้อมที่จะลองอะไรใหม่ๆกล้าตัดสินใจไม่คิดหน้าคิดหลังอะเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์ในหลายๆเรื่องไงสมมุติแบบถ้าสายลงทุนอย่างเงี้ยอายุน้อยๆแม่งก็ลงทุนน่ากลัวเหมือนกันเพราะมันไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรเงี้ยพวกอายุเยอะก็จะเจอมาเยอะแล้วความรักก็เหมือนกันฮะคราวนี้พอเขาผ่านอะไรมาเยอะเขากลัวเยอะนั่นแปลว่าการที่เขาจะ commit คือเขาต้องมองว่า1ปลอดภัยปลอดภัยแปลว่าอะไรก็อาจจะไม่ได้เจ้าชู้อยู่ด้วยแล้วสบายใจมีความรู้ความเข้าใจในผู้ชายสูงเพราะว่าถ้าเขายังมองว่างานมันเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่เนี่ยก็แปลว่าจุดที่เขาอยากให้งานเขาไปถึงเนี่ยมันยังไม่ถึงถ้าจุดที่เขาอยากไปถึงมันยังไม่ถึงเขาก็จะให้จุดนั้นสำคัญแต่ความรักที่จะเข้าไปในชีวิตเขาก็จะต้องเป็นความรักประเภทที่แบบว่าสนับสนุนสิ่งนั้นให้มันเกิดสนับสนุนไม่ได้แปลว่าให้ยูแบบไปช่วยทำงานนะแต่สนับสนุนแปลว่าอย่าไปดึงเขาลงอ่ะแล้วเมื่อไหร่เขารู้สึกกับยูได้ขนาดนั้นมัน commit แน่ฮะแต่ว่ามันก็ต้องแบบเข้าใจเขารู้จักวิธีการอยู่ด้วยกันยังไงสิ่งผู้ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงทำคืออะไรภาษาที่มันต้องพูดยังไงความเข้าใจในระดับลึกซึ้งต้องมีเต็มไปหมดมันเป็นจิตวิทยาอยู่พอเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ถ้าอยากได้นะมันก็โอเคแต่ถามว่าจากที่ฟังดูมันก็มีโอกาสนะต้องการข้อมูลเพื่อจะขจัดความกลัวของตัวเองก็อาจจะไปเจออะไรมาเยอะจนแบบที่ผ่านมาเขาอาจจะเจอเหมือนผู้หญิงอยู่ต่อหน้าเห็นหน้าสวยน่ารักแต่โหเรื่องแม่งอีกเบื้องหลังมันก็ตกใจอะไรแบบนี้เป็นต้นความพร้อมของเขาเนี่ยในเชิงของอายุถามว่า commit ได้ไม่ได้แต่เขาไม่อยาก commit แล้วพลาดมันไม่ใช่หลอกอายุหลอกความหมายคือสมมุติอ่ะเขาเปิดใจ commit กับ you 3 เดือนผ่านไปเขาเปิดใจแล้วนะแต่3 เดือนผ่านไปบอกแบบ พี่คือรู้สึกยังไม่ต้องการตอนเนี้ยยังอยากจะมีประสบการณ์ชีวิตนะยังอยากจะไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบกลัวว่าไอ้ moment นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไงถูกไหม you อาจจะแบบโอเคแม่งคบก็คบกันเลยกลัวอะไรอ่ะในวันนี้มันลืนไม่แน่ใจอยู่เป็นแบบนี้เปล่าไงซึ่งวัย you มันเป็นไปได้อะแต่วัยเขารู้สึกแบบเขาตัดสินใจจะเปิดแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันได้ไม่เหมือนกับทุกเคสที่ผ่านมาในชีวิตเขาไงครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะฮะในการที่จะทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเปิดใจหรือจริงๆผู้หญิงก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะรู้สึกไหมฮะว่าเวลาเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่สามารถเข้าใจเราได้อย่างลึกซึ้งเข้าใจในระดับที่บางทีเรายังไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยเราจะกล้าเปิดใจอยู่กับคนนี้อย่างแน่นอนฮะสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะเรียนรู้การเข้าใจผู้ชายอย่างลึกซึ้งผมมีคอร์สดีๆที่ทุกท่านสามารถนั่งเรียนที่บ้านผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์นะฮะเพียงติดต่อทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้ครับ แล้วบอกนะฮะว่าปัญหาของคุณมีตรงไหนเดี๋ยวทางทีมโค้ชของผมจะจัดคอร์สที่เหมาะสมแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรฮะทิ้งคำถามไว้ในไลน์เดี๋ยวเราจะตอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็แค่อยากจะให้สุภาพสตรีทุกคนสบายใจว่าเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ